สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้พวกคุณก็อยู่กับผมนะครับ Pokpong Island ครับผมซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราก็อยู่กับเกม War Thunder ผมอู้หูยก็ในที่ผ่านมาใช่ไหมทั้งสองคลิปนะครับเราเล่นในโหมดรถถังกับคุณดังนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้นะฮะผมมาโซโล่คนเดียวนะครับเพราะว่าคุณดังเขาติดคิวอยู่นะฮะ <laughs> แต่จริงๆเนี่ยเราอัดคลิปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าไฟล์ผมเสียนะฮะคือ มันไม่มีเสียงครับผมมีแต่ภาพนะฮะมันก็เลย fail ไปนะครับส่วนเครื่องบินที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับผมเป็นเครื่องบิน ไอ แอล สอง ปี หนึ่งเก้าสี่สอง นะครับ ก็เป็นเครื่องบินสัญชาติโซเวียตนะครับผม แล้วก็เจอใน map ที่เราเหมาะสมมากๆเลยนะฮะ เหมาะแก่การฟาร์ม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 นะครับผมโคตรเจ๋งเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยุงบินผ่านหน้าผมยุงยุงยุงเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้แดกครับผมยุงนะฮะอันตรายมากนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงพายุเข้าด้วยนะฮะแล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนครับผมทำให้อากาศร้อนชื้นไอ้พวกยุงนี่โคตรชอบเลยนะฮะผมแนะนำว่าถ้าเกิดเราเจอยุงเนี่ย ให้หลีกเลี่ยงแล้วก็หาการป้องกันนะครับไม่งั้นคุณจะเป็นไข้เลือดออกเหมือนผมนะครับผม เอาจริงนะฮะนี่คือเรื่องจริงครับผมผมเคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้วนะฮะหลังจากที่ร่างกายผมแบบสมบูรณ์แข็งแรงมากนะครับออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ ก็ตอนนั้นก็ซ้อมมวยครับผมซ้อมมวยสากลนะครับ มาโดนยุงกัดปั๊บเนี่ย โอ้โหวันรุ่งขึ้นมาปั๊บนี่จะตายให้ได้เลยนะฮะผมบอกตรง เป็นอะไรที่โคตรแย่เลยนะครับผม แย่มาก แต่ว่าร่างกายแข็งแรงนะฮะก็เลยไม่ได้เป็นหนักครับผมก็กินยาตามที่หมอสั่งนะฮะ คือการที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยไม่ใช่ว่าเลือดกำเดาไหลหรือเลือด <laughs> เลือดไหลหมดตัวอะไรอย่างนี้นะฮะมันไม่ใช่ผม เหมือนเราจะเป็นไข้ธรรมดานะฮะที่แบบว่าป่วยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะเป็นไข้ป่วยธรรมดานะครับ ที่แบบว่าปวดหัวปวดศีรษะ อะไรประมาณนี้นะฮะนี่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  มีคนมีคนแจมว่ะ มีคนแจมนะฮะ เอาดิไอ้น้อง เจอกันหน่อยเอาดิคิดเข้าฮีท ยังไงครับยังไงล่วงดิ โอ้โห มาหาเรื่องใครไม่หานะฮะดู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 จุดจบมันนะครับ ตูมบอกแล้ว โดยฝีมือ Pokpong Island นะครับผม เราจะมาทิ้งระเบิดกันนะฮะ ทิ้งระเบิด ดูผลงาน เยี่ยม โคตรเยี่ยมเลยเดี๋ยวเราจะยิงจรวดใส่บังเกอร์ก่อนนะครับ ฟิว เอ้ยดึงขึ้นดึงขึ้น โอ้เกือบไปแล้วนะฮะเกือบเครื่องบินชน เดี๋ยวใหม่ครับผมเมื่อกี้นี้ยิงจรวดว่าวไปหน่อย ก็เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะแล้วก็เป็นเกมฟรีด้วย ยิงคนไม่เก่งเนี่ยก็มาฟาร์มได้นะฮะมาฟาร์มแบบเนี้ย อันนี้ผมก็มาฟาร์มนะฮะแบบนี้พวกนี้เป็น bot นะครับผม เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ เมื่อกี้นี้บินผิดพลาดนิดหน่อย ผมมีปืนขนาด ยี่สิบสาม มม นะฮะ ยิงพวกบังเกอร์ได้แบบสบายๆ เนี่ยเห็นไหม สบายมาก หวังว่ากูไม่มีใครมา โอ้ my god จู จูแปดสิบเจ็ด ฮัลโหล baby ผมมาฟาร์มนะผม เครื่องมันก็เป็นเครื่องฟาร์มเหมือนกันนะฮะ ต่างโอ๊ยเดี๋ยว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 แม่งมันบวกว่ะ เอามาดี เอามาดี เฮ้ย สู้หน่อย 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 อย่างนั้นแหละ โอ้ มันต้องอย่างนี้สิครับ สู้หน่อย <laughs> คิวไปสองลำแล้ว โคตรสุดยอดเลยลูกเพ่เดี๋ยวเดี๋ยว บี เอฟ มาอีกแล้ว มันอะไรกับผมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง บี เอฟ บี เอฟ เอาดิ ใจหน่อยน้อง นั่นแหละสามคิว ว้าว โอ้ my god สามคิว โอ้ย มันอะไรจะขนาดนั้น ผมนี่มันเนื้อหอมมากเลยนะฮะ ผมไม่ไหวแล้ว ผมกลับบ้านแล้ว กลับฐานก่อน ผมกลับฐานก่อนนะฮะ เพราะว่าเครื่องบินเราถูกโจมตีอย่างหนัก คุณดูสิ ตัวเครื่องนี่แบบจะพังแหล่ไม่พังแหล่ เครื่องยนต์นี่แบบเหลืองอ่อยเลยนะฮะ แต่ว่าตัวนักบินไม่เป็นอะไรนะครับ โคตรจะแย่เลย เฮ้อ กลับดีกว่า ไม่ปลอดภัยนะครับผม แต่ประเด็นคือ ไอ้ <laughs> ไอ้เครื่องยนต์เนี่ยมันจะพาผมถึงบ้านหรือเปล่านะฮะ จะกลับบินไปซ่อมนะครับผมนี่ไง โอ้โห โคตรไกล คุณดู ผมอยู่ตรงกลางแมปนะครับ อันนี้ airfield ของเราจอดอยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นอะไรที่โคตรไกลนะ อุณหภูมิตอนนี้เราก็โอเคอยู่ เก้าสิบ องศา ใช้ได้ใช้ได้ แต่อย่ามาเน่าตอนนี้ครับ ผมผมแทบร้องไห้เลย ผมบอกตรง โอเคนะเพื่อน เราจัดการ player ให้ไปสามคนแล้ว ที่เหลือพวกนาย เอ่อ ฝากด้วย นะผมกลับบ้านแล้ว <laughs> ดูควันซะก่อนควันดำปีเลย โอเคนะฮะ ตอนนี้เราใกล้ถึง airfield แล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนเรา <laughs> บินหนีลงมานะฮะ เผื่อจะให้ airfield ช่วย <laughs> หวังว่ามันคงไม่มายุ่งกับผมนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมฟรีครับผม เป็นเกมแนวยานพาหนะที่สมจริงเอามากๆเลยนะครับ ย้ำว่าเกมนี้ไม่มีเลือดนะผม เน้นความสมจริงเป็นหลักนะฮะ ไม่ว่าตัวเครื่องของคุณดีแค่ไหนนะฮะ ถ้าเราโดนนักบินปั๊บเนี่ย เราก็ตายเลยครับผม หรือไม่ก็เราปีกของเครื่องบินเราเนี่ยมันขาดนะฮะ เราก็จะ game over ทันที นั่นนั่น ไอ้นี่ ไอ้คีสี่สิบสี่หิวฮะ เรียบร้อย โดน เอ เอ ยิงครับผม <laughs> เอ เอ นี่เป็นบอทนะฮะ ไม่ใช่คนนะผม แต่ถ้าเราอยากเล่น เอ เอ เนี่ย เอ่อ เราต้องไปนั่นนะฮะ เออเราต้องไปอันนั้นเล่นในโหมดรถถังนะครับผม โอเค เรากำลังทำการเตรียมตัวลงจอด โอ้โอ้แม่ง bomber ว่ะ เฮ้ย bomber มันมาทิ้งระเบิดใส่ฐานเรานะฮะ โอ้โหย ไอ้ดีนะเรายังไม่ลงจอดก่อนเนี่ยไม่งั้นเราโดนมันทิ้งระเบิดไปละ โอเคลงจอด เบรกด้วย อย่าไปจอดใกล้มาก เพราะว่าเดี๋ยว เราไม่รู้ว่ามี bomber มันมาทิ้งระเบิดหรือเปล่านะฮะ อันนี้มัน มันแฝงตัวอยู่ในเมฆครับผม โอเคเบรก โอเคยอดเยี่ยม ถือว่ากลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ซ่อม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 ใช้เวลายี่สิบกว่าวินะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเราจะรอดนะครับผมผมชอบด้านหน้ามันอะ ของเครื่องบินโซเวียตนะครับไอ้รุ่นเนี้ยไอ้ ไอ แอล สอง เนี่ย มันมันมันเท่ครับผมมันเหมือนเครื่องบินเจ็ตเลย โอเค พร้อมสู่ทะยานฟ้า โอเคนะฮะหวังว่า <laughs> ตอนที่เราออกตัวอยู่เนี่ยยังไม่มีเครื่องบิน bomber มาทิ้งระเบิดนะฮะ จะเป็นอะไรที่มัน peak มากๆโคตรจะ peak เลย โอเคครับ ตามความเร็ว ในการออกตัวเนี่ยเราแบกสัมภาระมาเยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด หรือจรวด rocket โอเคดึงขึ้น แมว เก็บลูกล้อด้วย นี่ครับเก็บลูกล้อ โคตรเจ๋ง มันเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆภารกิจของเรายังไม่จบนะครับเราต้องมาจัดการ unit ฝั่งตรงข้ามก่อนเป็นพวกบังเกอร์เนี่ย เดี๋ยวนะ ฝั่งเรากับฝั่งนู้นนะฮะเหมือนจะ พอๆกันนะครับ ผมว่าไม่พอๆกันนะผมว่าฝั่งอักษะเนี่ยเขาโหดกว่านะฮะ ดูฝั่งเราสิ เหลือแค่ไม่กี่ลำนะครับผมนี่นี่ตัวเต็งครับผมดูซะก่อนตัวเต็งฮะตัวเต็งไอ้พวกนี้อะไรเนี่ย โอ้โห my god แต่ก็ถือว่ามีกว่าไม่มีครับจะได้ช่วยเราได้ กว่าเราจะบินไปถึงเนี่ยใช้เวลาพอสมควรครับผมเพราะว่ามันเป็นแมปที่ ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ดูสิเรายังบินไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะยังไม่ถึงเอ่อตรงกลางแมปเลย แต่ก็ใกล้แล้ว ต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงนะครับผม เออผมลืมบอกไปว่า เราสามารถปิดไฟห้องนักบินได้นะครับไม่เชื่อคุณดู ปิดไฟครับผมปิดไฟ เย่เป็นไฟเทคเลยนะฮะแต่ตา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  <laughs> ว่างครับผมไม่มีอะไรทำนะฮะเพราะว่า โอกาสที่เราจะไปถึงที่หมายเราเนี่ย ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ เออมาดูในห้อง cockpit ด้วยในห้องนักบินนะครับผม ถือว่า โคตรแคบ แคบมากนะฮะ ดูด้านหลังซะก่อน เอนหลังไม่ได้ด้วย โอ้แบบนี้นั่งหลังแข็งเลยนะครับผม เดี๋ยวปิดไฟก่อน นี่ปิดไฟนะฮะ โคตรเจ๋ง โอ้ไฟเทค แต่ตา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 โอ้แย่โคตรเจ๋งเลย <laughs> ว่างครับผมว่าง แต่ประเด็นคือหลอดไฟมันอยู่ตรงไหนนะฮะ หลอดไฟ เออส้มๆเหลืองๆเนี่ย ไม่มี หลอดไฟมันไม่มีนะครับ โอเค เป้าหมายสวยมาก ยิงจรวดอโนเนะ โอ้ยิงว่าวด้วย เยี่ยม ไม่โดนนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ไปตรงอื่นดีกว่านะครับผม ตอนนี้ rocket เราเหลืออยู่สี่ลูก แต่มันนั่นไม่ใช่ปัญหานะฮะ เราค่อยๆยิงไปครับผม เออผมเสียวอย่างเดียวฮะ มันจะบินมา <laughs> ยิงเรา เครื่อง fighter มันก็ยังอยู่นะ เอ้ยไม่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 คักว่ะ เอาปืนกลยิงดีกว่า เออ ดึงขึ้น โอเค victory เยี่ยม สวยงามครับผม ผลงานของเราทั้งนั้นเลย โซเวียตกู้ชาตินะฮะ โอเค สุดยอดเลยลูกพี่ ที่หนึ่งครับผม โอเคนะฮะ มาเกมสุดท้ายกันแล้วนะฮะ ผมก็ เออ <laughs> เล่นแค่สองตาพอนะ เพราะว่าไอ้ map ของในโหมดของเครื่องบินเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เวลาการอัดคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวพอสมควรนะฮะ คือมันยาวไม่ใช่หรอก คือฮาร์ดดิสก์ผมจะเต็มนะครับ ผมก็เลยจะได้ประมาณนี้ นะครับผม แต่จริงๆก็เสียดายนะครับผม ก็ไม่มีคุณดังมาเล่นด้วยนะฮะ เหงาเลย เหงาเลยบอกตรงครับผม โอเค ครั้งนี้มาเล่น bomber กันนะครับ เป็นเครื่องบินสัญชาติ อังกฤษนะครับผม คือลำนี้นะฮะผมตั้งฉายาเล่นๆให้มันว่าเป็นรถบัสนะครับผม รถบัสลอยฟ้านะฮะ <laughs> คือมันไม่ใช่หรอก คุณสังเกตนะครับ มันทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับผม เปรียบเสมือนรถบัสสองชั้นนะครับผมแถวบ้านเราเนี่ย คือมันใหญ่ไม่พอนะครับผม แถมมันบางด้วยนะครับ <laughs> คือมันเป็นอะไรที่โคตรแย่เลย ทั้งใหญ่ทั้งบางนะครับผม แต่ก็ดีกว่า บี สิบเจ็ด นะฮะ คือ บี สิบเจ็ด เนี่ยมันจะเล็กนะครับผม โอกาสที่จะโดนส่วนต่างๆของเครื่องบินเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่าไอ้เครื่องบินอังกฤษเนี่ย ดูซะก่อนใหญ่มากนะครับ เห็นไหม คนเนี่ยมันอยู่แทบไม่ติดกันเลยครับผม แต่น่าเสียดายที่ว่าไอ้ gunner ด้านหลังเนี่ยคุณเห็นไหม ไม่มีเกาะนะครับผม ไอ้เกาะกระจกเนี่ยความหนาของกระจกนะฮะ ไม่มีครับผม โอกาสที่มันจะตายง่ายมากๆนะฮะ แม้แต่กระสุนปืน เจ็ดจุดหก เนี่ยก็ยิงเข้า โคตรแย่เลย โอ้เราเจอเครื่องบิน บี สิบเจ็ด ครับผม เป็นเครื่องบินเอ่อ บี สิบเจ็ด ของญี่ปุ่นนะฮะ เอ่อคือญี่ปุ่นมันยึดอเมริกาไปนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ยิงคู่กันก่อน ยิงคู่มานะฮะ แต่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  ยิงคู่มาครับผม เพื่อแบบว่ามันสนใจเราบ้างนะเฮ้ยมันมีมันมียิงสวนมียิงสวน เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องห่วง นี่ครับ เอฟ แปดสิบสอง ประธานจะบินมาเก็บแล้ว นี่คือเครื่องบิน อะไรนะ ไอ้มัสแตงครับผม ปี ห้าสิบเอ็ด ฟิวชั่นกันนะครับผมจะมี เอ่อสองเครื่องติดกันนะฮะ เอ้า โอ้ไม่ เอฟ แปดสิบสอง พลาดท่าครับผมเครื่องเครื่องมันไฟไหม้เลยเห็นไหม เอ้ยมันไม่เชิงว่าไหม้ครับผมมันแค่ควันควันขาวออก แต่ดีแล้วมันไม่มาหาเรานะฮะ โอเค ล่วง โอเคเราถึงฐานแล้วนะฮะเราเปิดฝาทางก่อน เยี่ยมเอาระเบิดมาเยอะครับผม เอาระเบิดมาเยอะมาก เตรียมตัวทิ้งระเบิด โอเคทิ้งระเบิดเรียบร้อย ว่าโชคดีจัง ไม่มีเครื่องบินมารบกวนเรานะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอดูการตั้งค่าแป๊บ เฮ้ยเราเจอเครื่องซีโร่นะครับผม บินมาหาแล้ว หันป้อมปืนเตรียมพร้อมนะณจุดนี้ยิงเลย อย่าไปมัวรอช้าเฮ้ยไอ้เครื่องเครื่องเครื่องแดงด้วย โอเคไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องบินมาหาผมมันบินมาหาผม โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ยิงให้ร่วงยิงให้ร่วง เฮ้ยคนไทยเหมือนกันนี่หว่าเอ้าเห็นธงชาตินี่รู้เรื่องเลย อืมคนไทยนะฮะ โอ้เจอคนไทยครับผม แต่อย่างน้อยมันก็ บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับดูดูดู ดูผลงานเรา ต้องร่วงต้องร่วงโดนไฟคอกตายครับผมนี่ เยี่ยมได้คิวไม่เชื่อคุณดู แจ๋วกันไปนะครับคนไทย ชื่ออะไรวะเดี๋ยวนึง ลืมชื่อไม่ได้ดูชื่อเลยโอ้ my god วันหลังมาเล่นด้วยกันนะครับเอ่อถ้าเกิดเห็นคลิปนี้นะฮะ โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีบ๊ายบาย